เสร็จยังอันนี้
แล้วรอดูแม็ก
ฮะ
รอล้อดูล้อ
เย้ ต้องงานแน่ อันนี้เหรอ
ล้อเป็นรอยหมดแล้ว
เขาไปโดนล้องานไม่ดีมา
นะล้อแพงล้อมีเท่าไหร่มาขอบ18
ใช้ยางตัวเดิมใช่ไหม
ครับ
เพราะล้อเราไปโดนงานถูกมา งานดุมเล็ก ถ้าเป็นงาน NK 25,000 โอ้แหว่งไปเยอะเลยว่ะเฮ้ย โอ้ดูล้อด้วย ดูล้อเอาให้สวยกว่านี้แนะนำเขาหน่อย รถสีขาวฝาโปรงคาร์บอนลิ้นล่างคาร์บอนที่เขากำลังจะใส่นะ ล้อมันก็แนะนำเป็นพวก TC 105 RNK
อันนารับเทิร์นบ้านหรือว่าไม่
รับครับแต่ได้ไม่สูงเพราะว่าอันนี้มันเป็นงานตัวดุมเล็กเขาไม่มีใครใส่แล้วตอนนี้
ครับ
มันเป็นงานตัวสมัยแรกๆเดี๋ยวในพาเขาไปดูแนะนำพวก
อยู่ข้างในใช่ปะ อ่า
105 RTC ดำ ขอบเลเซอร์อะไรพวกนี้น่าจะเข้ากว่า
เขากำลังจะเปลี่ยนเป็นสีขาว
รถเดิมก็สีขาวนี่มันติ๊กเกอร์โอ้โหมึงดูไม่ออกอะรถติ๊กเกอร์โอ๊ต
พี่แบบไม่ได้
อันไหน
ไม่ต้องมีอ่ะ
ยัง จัดให้หนัก ไหนๆมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนลุคเลยเราจะเปลี่ยนลุคคันนี้ให้มันดูแบบเข้าทรงนะฮะอันนี้เพื่อนแนะนำมานี่เพื่อนเขาแนะนำมา เดี๋ยวไปลองซิตี้ มีอะไรบ้างมีท่อ ASC นะฮะ มีท่อสูตร ASC อยู่ นะครับ วันนี้เราได้โปรแกรม รีแฟรช หรือ Remapping นะฮะตัวใหม่มานะครับ บูทน้อยอร่อยแน่ไปลองกัน มาเข็มขัดก่อน นะครับ คู่ปิดปุ่มก่อน ฟึบ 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 โอ้โหรถ แน่นเลย แน่นเลย เดี๋ยวคุณจะสงสัยวันนี้มีอะไรบ้างซิตี้นะครับซิตี้สีดำ คันนี้ท่อกับ รีแฟรชนะครับซิตี้สีขาว น่าจะเป็นล้อท่อ strut ปรับเกลียวนะครับ ชุดโปรนะครับ ส่วนที่อยู่ฝั่งนี้ สาย GK ทั้งหลายนะครับ GK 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 คันบอลนี่มาจาก8ริ้วนะครับ เซต strut นะครับ พร้อมกันเราจะไปลองกัน นะครับ อะไรฮะ
พี่สมมาเร็วๆหน่อยจะถอยรถถ่ายรูป
ใคร
พี่สม
ไอสัตว์เดินเล่นอะไรนะ
เขาเอา TC 105N
เช็คดิว่าเดี๋ยวผมส่งไปต่างจังหวัด เช็คว่ารับไหม
โอเค
ดูดิ
แล้วเดี๋ยวผมแจ้งน้าในไลน์แล้วเดี๋ยวค่อยโทรบอก
ใช่แล้วก็แจ้งลูกค้าไปเลยแจ้งให้ลูกค้าไปราคาเต็มเลยที่เขาให้เลย
ได้
เขาให้เท่าไหร่ก็ให้ลูกค้าไปเท่านั้นเลย นี่ดูลูกค้าเรานี่ลูกค้าเราหน้าขาวจั๊วเลย เฮ้ยฝน มานี่ มายืนข้างเขาหน่อยดิ มายืนข้างเขาหน่อยดิ โอ้ยเหี้ยทางม้าลายเลยสัตว์ ยังทางม้าลาย ขาวกว่าเมียกูอีกไอ้เหี้ย เจ้าของรถ โอ้ มึงบ้าเปล่า เหี้ยโบกรถชนกันตายห่า เฮ้ยแม่งลื่นมาก อ้าวใครที่ไม่เคยมา reflash กับผมนะ ผมบอกเลยอ่ะวันนี้หนึ่งคันกับ City นะครับคือพูดง่ายคือ <coughs> การ reflash เนี่ยนะครับการ reflash หรือ remapping เนี่ยอย่างที่บอกนะครับไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกคันนะ ไม่ใช่จะเหมือนกันทุกคันไม่ใช่ว่าเฮ้ยรุ่นนี้ reflash ไปแล้วมันจะโอ้โหวิ่งเท่ากันอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ นะครับ โปรแกรมอยู่ที่คนทำนะครับอยู่ที่ tuner อยู่ที่ส่วนประกอบ อย่างคันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นท่อ AZC นะครับหม้อพักปลายใบเดียว นะครับคู่กับ reflash เต็มระบบซึ่งก็เป็นราคาโปรอยู่นะครับตอนนี้อย่าง City เนี่ย City จะเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวกูขอปิดไอ้ปุ่ม auto stop ก่อนนะครับ City จะเป็นราคาโปรอยู่จากปกติเนี่ยผม reflash รุ่นเนี้ย City 1.0 Turbo เนี่ย 12,000 นะครับแต่ตอนนี้คือจัดโปรให้ ก็คือว่า รวมท่อสูตร AZC เนี่ย 9,900 บาทเท่านั้นนะครับครบชุดส่วนใครจะเพิ่มท่อเป็นรุ่นอะไรแบบแพงกว่าที่จัดโปรก็มาเลือกกันหน้าร้านนะครับ ส่วนใครที่ใส่ท่อ AZC ไปแล้วนะครับ ก็สามารถมา reflash ได้ในราคาพิเศษส่วนใครที่ใส่ท่อสำนักอื่นฟังนะใครที่ใส่ท่อสำนักอื่นนะครับ ผมรับจูนให้อยู่ที่ 6,900 บาทนะครับจาก 12,000 ตอนนี้ รับจูนที่ 6,900 บาทไม่แรงขึ้นแบบชัดเจนนะครับ ผมไม่เอาเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ tuner ที่ทำงานที่นี่อย่างที่บอกว่า เราก็คัดเฉพาะที่ เบอร์ต้นๆอ่ะเบอร์ต้นๆเบอร์ตองนะครับไอ้แบบ reflash 3,000 4,000 ที่นี่ไม่มีอ่ะผมพูดเลยไม่มีไม่ทำด้วยกูไม่ทำ มันเสียเวลาทำมาหากินทำงานแล้วมันต้องเต็มที่นะครับ รถของเราไม่ใช่ที่ฝึกหัดสำหรับใครอันนี้ผมแจ้งนะ รถเราเงินเรา ไม่ใช่หนูลองยาของ tuner มือใหม่ไม่ใช่นะครับ ของทดสอบ สำหรับใครก็ตามนอกจากว่าเขาทำให้ฟรีนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาถามหาราคากระเป๋าหิ้วจากที่นี่ไม่มีแต่ ผมก็ไม่ได้แพง ผมก็ไม่ได้แพง ราคาสมเหตุสมผลนะครับ แล้วจูนงานเต็มที่นะครับ จูนทุกคนเต็มที่อย่างวันนี้เอาง่ายๆที่อยู่ที่อู่เมื่อกี้ถ้าเราเห็นนะครับ tuner ยืนกันอยู่3ท่าน tuner ยืนกัน3ท่านแต่ละคนก็จะรับผิดชอบงานในแต่ละ segment นะครับไม่ใช่ว่าผมแม่งใช้ tuner คนเดียวจูนแม่งทุกแบบนะไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยถ้าใครมองทัน tuner ที่ทำงานอยู่ตอนนี้แค่วันอาทิตย์เนี่ย3ท่านนะครับแต่ละคนก็จะเก่งคนละอย่าง นะครับเก่งคนละอย่างแล้วไม่ต้องแก้และที่สำคัญ มาด้า2ก็รับทำนะครับ มาด้า2ก็รับทำนะครับ เพียงแต่ว่าแรงม้ามันน้อยผมก็เลยไม่ค่อยโปรโมทนะครับกลัวลูกค้าจะบ่นด้วยรุ่นนั้นมันเป็นแบบนี้เพิ่มนิดเดียวไม่กี่ตัวแต่ขับสนุกขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วน โอ้ยเฮีย เฮีย กูต้องบอกเลยว่าเฮีย ก็แม่งเฮียจริงอะดูดิ เฮีย <laughs> เฮียจริงอะนะครับ นะ ใครเห็นเหมือนผมป่ะ เฮียออกมาทักทายซะงั้น นะครับ อ่ะ มาต่อนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ต้องเข้าใจว่าที่ผม นะครับจูนจริงเรียล นะครับไม่โยนไฟล์สำเร็จรูปนะครับ มาดูคันนี้ ได้โปรแกรมเขาเรียกอัปเดตซอฟต์แวร์มาใหม่ นะครับอัปเดตซอฟต์แวร์มาใหม่ เดี๋ยวเรามาลองกัน นะครับว่า City 2020 ในงบประมาณเนี่ยในการจูนกล่อง Reflash Remapping เนี่ยนะครับ 6,900 บาท เป็นยังไงจาก 12,000 นะลดราคาให้หรือ อย่างคันนี้เป็นโปร ท่อรวม reflash 9,900 บาท มาดูอัตราเร่งนะครับแล้วไปเปรียบเทียบกับรถตัวเองหรือรถใส่กล่องหรืออะไรก็ตามนะครับลองดูนะครับ ว่า เป็นอย่างไรนะฮะ นะครับ คันนี้เนี่ย boost จะน้อยกว่ารถของผมเองนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นรถลูกค้าเราก็จะไม่แบบ ให้ลูกโอ้โหเฮียรถเยอะจะได้ลองไหมเนี่ยอ่ะลองดูนะครับ ลองดูนะครับ คันนี้คือ เป็นแบบที่จัดให้ลูกค้าทุกคันที่ทำอยู่ไม่มี step 1 step 2 step 3นะครับ มี step เดียวนะครับมี step เดียว นะโอ้โหรถเยอะจริง ลองดูเรื่องอัตราเร่งก่อนนะครับออกตัวเป็นอย่างไรเทียบกับของเดิมนะครับลองดู ถ้าเวลาไปแข่งเนี่ยผมจะโฮคันเร่งนิดนึง อย่างนี้ นึกออกปะ อย่างนี้นะครับ ไป เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหดูเข็ม เจีย นะครับ ยาวไป ยาวไปดิ ยาวไปดิ เฮ้ยเอ้ยกำลังดันมามึงออกเฉย เสียจังหวะยกไปหน่อยหนึ่งนะครับยังไปเรื่อยๆฮะ โอ้ยติดรถครับติดรถ และสตรัทปรับเกลียวนะฮะ ใครที่บอกว่า JW เด้ง ดูคันนี้ครับ อย่างนิ่ง นะครับ ถือว่าเทสไปทีเดียวยางนะครับก็เป็นชุดโปร 009 นะครับที่ผมจัดโปรอยู่ นะครับ ไม่ S ก็ได้ D ก็ได้ครับเนี่ยD ก็ได้ เดี๋ยวผมลองเกียร์ D ให้ดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ลองกันต่อใจเย็นนะ รถเยอะนะครับผมขอให้ไปจากช่วงของถนนที่มีรถคนอื่นแป๊บหนึ่งนะครับขอไปในถนนที่ ไม่มีรถนะครับจะมีเส้นที่ไม่ได้ใช่ถนนหลวงเดี๋ยวขอออกจากตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ เมื่อกี้อย่างมีรถปุ๊บเนี่ยผมจะไม่ซัดเลยนะครับอันตราย จะอันตรายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปลองกันสักครู่ฮะ เดี๋ยวเริ่มให้ใหม่เลยเกียร์ดีเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยดูช่วงกลางเนี่ยเห็นไหมนี่คือช่วงเร่งแซง กดปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บนะครับ เดี๋ยวออกตัวให้ดูใหม่ นะครับใครที่เพิ่งดูคลิป ของรถผมไปนะครับ คันนี้ เป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่จะ boost น้อยกว่ารถผมนิดนึง นะครับ จะบูทน้อยกว่ารถผมนิดนึง นะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนก็ใช้รถไม่เหมือนกันเนาะดูแลรถไม่เหมือนกัน นะครับเราก็จะใส่ไปให้ประมาณนี้นะครับ สักครู่ฮะเดี๋ยวออกตัวให้ดูใหม่ เสียงท่อที่ได้ยินเนี่ย นะครับเป็นท่อ AZC นะครับ เป็นท่อสูตร AZC เสียงก็จะประมาณนี้ คันนี้ไม่มี blow off นะฮะทุกอย่าง standard หมด นุ่มไปด้วยซ้ำเนี่ย strut คันนี้ผมบอกเลยเซ็ตนุ่มไปด้วยซ้ำ นะครับ เดี๋ยวขอรถว่างๆเดี๋ยวลองให้ดูพร้อมยังฮะพร้อมกันยังจะลองแล้ว พร้อมกันหรือยังครับกับ City 2020 อีกคันหนึ่งนะครับวันนี้ ผมก็ลองสดๆเลยนะ คันนี้ยังไม่ได้ test เลยใส่คันนี้คันแรก นะครับ ก็เลยต้องให้ลูกค้ามา test นิดนึง นะฮะคันนี้เป็นคันแรกกับซอฟต์แวร์ตัวใหม่นะครับ กับซอฟต์แวร์ตัวใหม่ นะครับ เอานะพร้อมนะ รถ พร้อมยังครับ City 2020 นะครับ รีแฟตเต็มระบบท่อพักปลาย AZC ชุดโปร 9,900 บาทนะครับทั้งท่อทั้งจูนนะครับจัดโปรอยู่ตอนนี้นะครับ ลองดูนะครับเปรียบเทียบกับสูตรอื่นหรือรีแฟตที่อื่นใส่ท่อที่อื่นเป็นยังไงใส่ท่อแบรนด์อื่นเป็นยังไงรีแฟตที่อื่นมาเป็นยังไงใส่กล่องอย่างอื่นมาเป็นยังไง เปรียบเทียบดูครับเมื่อกี้เกียร์ S ตอนนี้ขอลองเกียร์ D นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งพร้อมยังครับ นะครับ ครับโอ้โหรถเยอะจริง มากันโคตรโหดแต่ละคัน นะครับ พร้อมยังพร้อมยัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้โหมึงไปไหนกันวะเนี่ย มึงพร้อมกูไม่พร้อมไง เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มึงไปพาเลทที่ไหนกันวะเนี่ย โอ้โห นัดกันไปไหนวะเนี่ย เป็นขบวนเลยเฮ้ย เตรียมจับเวลานะครับเทียบกับรถเดิมของทุกท่านได้เลย นะครับ อ้าว0 ถึง 140อ่ะลองจับเทียบดู เอฟแน่ติดติด ติด ติด เดี๋ยวต่อให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคันนี้ยาวๆเลย เดี๋ยวให้ดูตีนปลายเลย สักครู่ฮะ สักครู่ฮะ ไป ตีนต้นเป็นไงฮะเมื่อกี้ตีนต้นเป็นไง เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้ย ดูที่เครื่อง1,100จะไล่แคมรี่ได้ไหม เรียบร้อยแคมรี่เรียบร้อย แจ๊สตัดหน้ากูอีก โอ้โหโดนแคมรี่ดูดตูดอ่ะ ดูดิ แคมรี่ดูดตูด แคมรี่ดูดตูดอ่ะ แป๊บนึง เอาแจ๊สมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้แคมรี่ดูดตูดเลยอ่ะ โอ้เครียดว่ะ นี่ให้ดูนี่ อ้าวแคมรี่ดูดตูด ไปแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ ไม่รอนะ ไม่รอนะแคมรี่ ไม่รอนะ ไม่รอนะแคมรี่ ไม่รอนะเธอ ไม่รอแล้ว เราไปแล้วเธอ <laughs> ไหนอะไปไหนแล้วไปไหนแล้วแคมรี่ โอ้ข้างหน้าแม่งรถว่ะ เหี้ยกระบะเลยเต็มลำเลยว่ะ โอ้โห โอ้โห เสียจังหวะเลยว่ะ กำลังมาเลยอะ กูจะให้ลองจมไม้ให้ดูหน่อย ไม่มีที่ให้ลองเลยรถเยอะจริงๆ แคมรี่ยังมาอยู่แคมรี่งงในมึง โหแดดเปรี้ยงอ่ะแดดเปรี้ยงอ่ะ ติดอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเหี้ย เหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย เย็ดแม่เอ้ย จะให้ดูฮะจมใหม่แน่นอนคันนี้บอกเลย โอ้ยติดอีกแล้วติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วอะไรของมึงเนี่ย อ่ะผมบอกเลยเลย220การันตีครับคันนี้ นะครับอย่างที่บอกถ้าเจอรถ ผมจะหยุดนะครับ ถ้ามีรถผมจะหยุดผมจะไม่ลองนะฮะ ใครอยากดูช่วงเร่งแซงอ่ะนี่เร่งแซงจะประมาณนี้120จะเร่งให้ดู เร่งแซง ดูครับ สุดทางแล้วเนาะ โอเคนะครับ อีกหนึ่งคันครับ City 2020 นะครับ โปรโมชั่น ท่อพักปลาย AZC บวก รีแฟตเต็มระบบ จากการทำงานที่ จูนจริง real time นะครับ ไม่ใช้ไฟล์สากลนะครับ โอเคนะครับ ตามนั้นนะครับ แค่นี้ครับ ใครสนใจก็ลองดูนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเวลาลองรถคุณมาหาถนนที่มันออกต่างจังหวัดนี่ไกลๆแบบผมงี้เข้าป่าเข้าดอยอย่างนี้ แล้วก็เวลามีรถ ชาวบ้าน กรุณาอย่าห้าวนะครับถ้าไม่ได้เจอดันตูดก่อนอย่างเมื่อกี้นี้ขอนิดนึง นะฮะนะครับ โอเคนะ สวัสดีครับเดี๋ยวให้ดูว่าคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจอดให้ดูอีกทีหนึ่งสักครู่ นะครับ สักครู่ แป๊บหนึ่ง วิ่งเป็นไงครับ นะฮะเพราะฉะนั้นซิตี้ฝากนิดนึงนะครับใครชอบงานแบบจบๆมาตรฐานชัดเจนมีอู่การการันตีของท่านแบบชัดเจนนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงว่ารถคุณจะเป็นอะไรนะครับ ก็มาที่ผม นะ AZC นะครับ เสียงท่อก็สบายๆ นะครับ ไม่แว้นแน่นอนนะครับ เสียงท่อผมก็ไม่แว้นแน่นอนนะครับ นี่คือเสียงท่อนะครับ ไม่เตี้ยด้วยคันนี้แอโร่ยังไม่เท่าไหร่ นะครับ ส strut นุ่มนวลครับนุ่มแน่นอน strut เลยผมบอกเลยเซ็ต ใครที่ใส่ strut แล้วชอบบอกว่าแข็งมึงเซ็ตไม่เป็น มึงเซ็ตไม่เป็นนะครับ คุณเจอร้านที่ติดตั้งไม่เป็น นะครับ นุ่มบอกเลยว่านุ่มเดี๋ยวพาไปดู คันนี้ ครับ เวลาลองรถเนี่ยมาเลยในป่าอย่างเงี้ยไม่ต้องไปกลัวรถคนอื่น นะครับ เสียงท่อเป็นไงเงียบไหม นี่ AZC นะครับ AZC นะฮะ นะครับแหกเก่าเชียวสงสัยจะเลอะฝนมานะฮะ นะครับ สุดยอดผมบอกเลย นะครับ strut คันนี้นุ่มไปด้วยซ้ำนะครับ feel เนี้ย strut feel นี้ก็จะมีผมบอกเลยแนะนำนะ strut ที่เป็น feel เนี้ยออกนุ่มๆเนี่ยนะครับก็จะมี Block FS นะครับ 900 แล้วก็JW Shock Up รุ่น Basic นะครับ ก็จะ 14,900 เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าอยากจะโหดกว่านี้แบบปรับหนืดได้นะครับ มันจะสามารถแข็งได้มากกว่านี้ อันนี้มันจะแข็งไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือ Block FS กับ JW รุ่น Basic มันจะแนวนุ่มนวล ถ้าชอบแบบซิ่งโหดกว่านี้ มุดเยอะกว่านี้ ขยับเป็น JW Shock Up รุ่น Advanced มันจะปรับได้อีก 30 ระดับอย่างนี้นะครับ แนะนำตามนั้นนะครับ ใครชอบก็ลองดูนะครับ ใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ แค่นี้ครับ สดสดเรียวๆ ของจริงไม่มีน้ำลาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย